เฉลยข้อที่ ยี่สิบ สอวนชีวะปี หกสิบแปด นะครับ ในการวิเคราะห์ปริมาณไนโตรเจนัสเบสของกรดนิวคลีอิกโมเลกุลหนึ่งประกอบด้วยอะดรีนีนนะครับ หรือว่าเบส A จำนวน ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับเบส G กวานีนเท่าหมดนะครับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ไซโทซีนนะครับ ตัว C ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์และสุดท้ายจะเป็นเบส T ไทมีน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์มีเบส U ไหมครับ ไม่มี U เพราะฉะนั้นเราตัดอะไรทิ้งได้ เราตัด อาร์ เอ็น เอ ทิ้งได้เลยนะครับ คราวนี้มันเป็นสายคู่หรือสายเดี่ยว วิธีการง่ายนิดเดียวนะครับ A จะต้องจับคู่กับ T ดังนั้น A ต้องเท่าเท่ากับ T ส่วน C จะต้องเท่ากับ G เพราะว่ามันจับคู่กันนะครับ A มัน ยี่สิบเจ็ด T มัน ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้น C มันก็ ยี่สิบเจ็ด นะครับ G มัน ยี่สิบสาม เป็นไปไม่ได้ ต้องเป็น single stranded ดี เอ็น เอ หรือว่า ดี เอ็น เอ สายเดี่ยวนะครับ ข้อนี้เนาะ